ยิ่งคุณพยายามอธิบาย ยิ่งเสียอำนาจเคยไหมครับ ที่พูดถูกทุกอย่าง แต่ยิ่งพูด คนกลับยิ่งไม่ฟัง เพราะในจิตวิทยาใครพูดเยอะกว่า มักถูกอีกฝ่ายมองว่ากำลังพยายามพิสูจน์ตัวเองครับ และในโลกของการเจรจาและบริหารคำพูดไม่ใช่สิ่งที่ชนะใจคนได้มากที่สุด แต่มันคือพลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดครับ พลังนั้นคือความนิ่ง ความมั่นใจ และจังหวะของการเงียบ และนี่คือ 3 กลไกทางสมองของมนุษย์ที่คนมีอิทธิพลเข้าใจ แต่คนพูดเก่งส่วนใหญ่กลับไม่รู้ครับ กลไกที่ 1 power balance คนที่พูดน้อยแต่เลือกจังหวะ จะถูกมองว่ามีอำนาจมากกว่าครับ เพราะเขาไม่รีบเขาคุมจังหวะได้ วิธีการใช้คือก่อนตอบหรืออธิบายใคร ให้หยุดนิ่งไว้ 2 วินาที แล้วพูดสั้นๆครับ น่าสนใจนะครับ ผมมองอีกมุมหนึ่งว่าแบบนี้ จังหวะที่นิ่งจะส่งสัญญาณว่าคุณมั่นใจในตัวเองครับ ไปดูคลิปการพูดของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ได้ครับ จะเห็นภาพขึ้นเยอะเลย กลไกที่ 2 Silent Control สมองมนุษย์ทนความเงียบไม่ได้ครับ มันจะพยายามพูดเพื่อเติมเต็ม ผู้นำที่เข้าใจเกมนี้จะใช้ความเงียบเป็นแรงกดดัน ให้คนอื่นเผยไพ่ก่อนครับ วิธีใช้หลังจากพูดประโยคสำคัญให้หยุดแล้วสบตา อีกฝ่ายจะรีบพูดต่อเอง และตอนนั้นคุณคือคนที่คุมเกมครับ และกลไกที่ 3 Confidence Gap ความมั่นใจ ไม่ต้องพูดเพื่อพิสูจน์ครับ แต่พูดให้ช้า พูดให้ชัด และพูดเฉพาะเวลาที่จำเป็นนะครับ วิธีใช้เวลาจะพูดเรื่องสำคัญ ให้ลดความเร็วการพูดลง และพูดเหมือนคนที่มั่นใจในทุกคำพูดของตัวเอง เพราะสมองคนฟังจะแปลความทันที ว่าคุณแน่ใจในสิ่งที่พูด และทุกคำพูดของคุณจะมีน้ำหนักขึ้นมาเยอะเลยจำไว้นะครับเพื่อนๆ คนที่พูดเยอะไม่ได้คุมเกม แต่คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ คือคนที่มีอำนาจโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลยครับ แล้วมารู้สันดานคนต่อ EP หน้า ติดตามเบบี้ไว้เลย